เซนส์มาแรงนะ ดูมีเซนส์มี sixth sense มีสัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่าง อะไรที่คุณคิดอะไรที่คุณคาดการณ์มันอาจจะเกิดขึ้นจริง อะไรที่คุณฝันอะไรที่คุณหวังดูเหมือนกับว่ามันจะเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นแล้วช่วงเวลานี้ให้ดูความคิดของตัวเองให้ดีนะหรือพยายามคิดถึงแต่เรื่องดีๆมีโอกาสว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหวังบ้านได้บ้านหวังรถได้รถคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดอยากจะสมปองต้องบอกเลยว่ามีโอกาสสมดังใจปรองสมดังใจปรารถนาโอ้ดวงชะตาชีวิตต้องบอกเลยช่วงนี้มีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างดวงชะตานะจะทำให้คุณได้รับความสำเร็จหรือมีโอกาสว่าดวงชะตาพลิกโชคนะพลิกร้ายกลายเป็นดีพลิกผันจากสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันแต่อาจจะเกิดขึ้นพลันในช่วงเวลานี้มีโอกาสมีข่าวดีมีโอกาสมีเซอร์ไพรส์ดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณ